คลิปรีวิวแรกของเดือนกุมภาคือแอนิเมชันที่มีแต่คำว่ารักเต็มไปหมดเลย ชื่อตัวละครว่าไอก็แปลว่ารัก ชื่ออควากับรูบี้ก็มีความหมายแฝงว่ารัก และทั้งเรื่องก็มีแต่ความรักรักรักเต็มไปหมดเลย แค่บางครั้งอความันซื่อบื้อไปนิดนึง สวัสดีครับ ผมซิก วันนี้ผมจะมารีวิว oshi no ko เกิดใหม่เป็นลูกโอชิแปดเต็มสิบบวกมีสปอยนะครับ หากใครที่ยังไม่ได้ดู แนะนำว่าให้ปิดคลิปไปก่อนนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมดูทาง Netflix นี่คือแอนิเมชันเรื่องแรกของเดือนกุมภาพันธ์ และผมจะทำ challenge เกี่ยวกับอนิเมะความรัก สิบ เรื่อง ถือว่าเป็นการเปิดหัวที่ดี อาจจะยืดไปนิดนึง แต่เต็มที่แน่นอนครับ รีวิวโดยรวม นี่คือแอนิเมชันความรักดีๆเรื่องหนึ่งเลยอะ แต่เขาเลือกตั้งที่จะเล่าในมุมมองของคนที่อยู่ในวงการไอดอล วงการบันเทิงฝั่งญี่ปุ่น หลายคนที่ยังไม่เคยดูแนวประมาณนี้นะ อาจจะรู้สึกว่าประทับใจมาก สุดยอดไปเลย แต่ส่วนตัวผมนะ ไม่ขนาดนั้น ไอแนวเจาะลึกเบื้องหลังวงการบันเทิงฝั่งญี่ปุ่นอ่ะ ผมดูหลายเรื่องก่อนหน้านี้แล้ว ไอหัวข้อประเด็นนี้เลย มันไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับผมครับ แต่นอกจากไอจุดนี้นะ เขายังเอาการ์ตูนแนวเกิดใหม่เนี่ยมาใส่ในเรื่องนี้ด้วย ซึ่งไอแนวเกิดใหม่เนี่ยฮิตระเบิดระเบ้อมากในยุคสมัยนี้ หลายเรื่องที่ขึ้นชื่อว่าเกิดใหม่เกิดใหม่เกิดใหม่เนี่ย โอ้แปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ คนจะดูหมดเลย ดีห่วยแย่ยังไงคนก็ดู แนวที่ไม่ได้สร้างกันบ่อย บวกกับแนวที่ บูมอยู่แล้วอ่ะ มันก็เลยกลายเป็นเคมีและส่วนผสมที่ผมรู้สึกว่าทำให้เรื่องนี้มีความน่าสนใจมีความสุดยอดได้ ตั้งแต่มังงะที่เขียนมาเนี่ย ผมรู้สึกได้เลยว่าเขาคำนวณเป็นอย่างดีแล้วว่าเรื่องนี้ต้องมีคนดูเยอะแน่ๆรีวิวต่อเป็นข้อๆนะครับ เริ่มจากสิ่งที่ผมชอบก่อนเลย อย่างแรกครับ บทเนื้อเรื่องการดำเนินเรื่องครับ เรื่องเนี้ย มีองค์ประกอบหลายส่วนที่ผมรู้สึกว่า เขาทำได้น่าสนใจมากๆ และไม่แค่ผิวเผินน่ะ ไอช่วงแรกของเรื่องไอตอนแรกเลย เราจะสังเกตเห็นว่านางเอกไออ่ะยังใช้โทรศัพท์ตู้อยู่เลยและมือถือยังเป็นแบบรุ่นเก่าอยู่เลย แต่พอมาช่วงหลังๆเนี่ยโทรศัพท์เนี่ย มันจะเปลี่ยนเป็นแบบสมาร์ทโฟนแล้วอ่ะ นอกจากเนื้อเรื่องตัวละคร องค์ประกอบต่างๆที่อยู่รอบตัวเนี่ย ผมรู้สึกว่าอาจารย์แกอ่ะคนแต่งเรื่องเนี้ยละเอียดดีมากอ่ะ จนทั้งเรื่องที่ผมดูอ่ะมันลื่นเลยเว้ย มันไม่มีตรงไหนจุดไหนที่ผมรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันรู้สึกแปลกๆวะไม่มี อย่างนี้ไม่มีเลย แล้วเรื่องเนี้ย มันก็เล่าประเด็นเกี่ยวกับความรักที่ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจและหลายรูปแบบมากเลย ความรักของแม่แท้ๆที่มีต่อลูก ความรักของคนที่รับเด็กคนหนึ่งมาเลี้ยง ความรักของโอตะคนหนึ่งที่หลงไหลในตัวไอดอลเว้ย แต่การที่คุณหลงไหลรักในตัวไอดอลเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าคุณต้องการที่จะครอบครองไอดอลนั้นอะ ทั้งกายและใจเว้ย คุณอาจจะมองแค่ตัวตนของเขาอะเป็นสิ่งที่เยียวยาจิตใจคุณ เป็นแรงบันดาลใจให้คุณ ง่ายๆก็เหมือนพระแถวบ้านที่เรากราบไหว้บูชา เช่ามาบูชาห้อยคอ แต่แค่ท่านไม่เต้นคุกกี้เสี่ยงทายแค่นั้นเอง แต่อีกขั้วตรงกันข้าม ก็ยังมีคนรักแบบไม่ลืมหูลืมตา รักแบบบ้าคลั่งจนคุณอาจจะลืมไปแล้วว่า คนคนนั้นอะสุดท้าย เขาก็เป็นแค่คนคนหนึ่งเว้ย ซึ่งมันก็ไม่ใช่ว่าเขาจะทำทุกอย่างถูกใจคุณเสมอไปเว้ย ไอ้ความรักเทิดทูนของไอ้ฆาตกรเนี่ย มันเป็นความรักที่แบบว่ามองไอดอลเป็นแค่สิ่งของสิ่งของหนึ่งที่ตัวเองอยากจะทำอะไรก็ได้ ซึ่งมันผิด แต่ความจริงมันก็โหดร้ายนะครับ เพราะว่าไอดอลกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังพยายามทำในสิ่งที่ให้ถูกใจคนที่มีนิสัยแบบไอ้ฆาตกรแบบเนี้ยอยู่ในสังคมญี่ปุ่นนะ ในไทยอาจจะไม่มีขนาดนี้ อาจจะมีแค่คนที่ ไม่รู้เป็นบ้าอะไรชอบทำคลิปว่า บี เอ็น เค แต่ญี่ปุ่นเนี่ย โอ้ผมว่ามันทัดใจพวกเขามากเลยนะ แต่มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า ก็ต้องรอดูต่อไปยาวๆครับและนอกจากความรักที่แบบอย่างเงี้ย ก็จะมีความรักระหว่างพี่กับน้อง อย่างอคัวกับรูบี้อย่างเงี้ย เออในภาคแรกเนี่ย ก็ดูเป็นความรักแบบพี่น้องจริงๆเว้ย ถึงอาจจะรู้สึกว่ามีกลิ่นผิดศีลธรรมมานิดนึง แต่ซีซั่นเนี้ยยังไม่ขนาดนั้นยังไม่โจ่งแจ้ง และนอกจากความรักแบบนี้ก็จะมีความรักแบบชายหญิง ความรักแบบเพื่อธุรกิจ ความรักแบบอู้หลายรูปแบบมากเลยอควา คือมึงหล่อมากเลยอะ <laughs> เอาง่ายๆนะ แกนหลักของทั้งเรื่องเนี้ยที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของเรื่องเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับความรักแทบทั้งหมดเลย รักในตัวไอดอลรักในการทำงานเป็นไอดอลรักในการทำงานเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ เพราะถ้าคุณไม่รักจริงๆ ไม่ชอบจริงๆเนี่ย อุปสรรคหลายอย่างที่มันประดังเข้ามาเนี่ย คุณอาจจะ พอละถอดใจไม่ทำต่อละแต่ ที่พวกเขายังกัดฟันอยู่ได้จนถึงทุกวันเนี่ยก็เพราะว่าพวกเขารักในสิ่งที่ทำและบอกก่อนเลยนะว่าไอ้เรื่องราวความรักหลายรูปแบบในเรื่องนี้นะ เขาเรียบเรียงนำเสนอได้ดีมากเลย บางครั้งไปพร้อมๆกันเลย แต่บางครั้งเขารู้ว่าเล่าพร้อมกันไม่ไหว ก็มาเล่าส่วนนี้ก่อน ให้เนื้อเรื่องมันดำเนินไปก่อน แล้วค่อยกลับมาเล่าอีกส่วนหนึ่งแต่ตัวละครบางตัวที่อาจจะไม่สำคัญกับช่วงนั้นจริงๆอ่ะก็อาจจะโดนลดบทบาทหายไป ซึ่งส่วนนี้ก็โอเคสำหรับผม เขาไม่แบบยัดเยียดฝืนมา เขารู้ว่าต้องทำยังไงอ่ะ ใช่ครับ เวลาผมจะรู้สึกว่ากำลังจะเบื่อเกินไปแล้ว เขาก็มีวิธีในการ ทำให้ผมรู้สึกว่า เออ มันยังน่าสนใจต่อจากนี้ได้อีกเว้ย อีกหนึ่งประเด็นสำคัญเกี่ยวกับบทนะ ที่ผมอยากพูดถึงคือ บทของอควากับไอ ซึ่งมันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างซับซ้อนแปลกประหลาดและไม่เหมือนใคร ผมมองว่านี่คืออีกหนึ่งจุดที่ทำให้เรื่องนี้มันน่าสนใจสุดๆเว้ย แต่มันก็คืออีกหนึ่งจุดที่ผมรู้สึกว่ามันต้องมีคนถกเถียงกันมากๆแน่ๆว่าไอ้ความสัมพันธ์แบบเนี้ยมันเป็นยังไงกันแน่ และมันถูกต้องไหม มันเล่นกับศีลธรรมในใจของคนเราอะพอสมควรนะ จริงอยู่ว่าที่ชาติก่อนอ่ะพระเอกมันไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของไอเลยเว้ยมันก็มีความรักกับไอแบบสุดๆได้อ่ะแต่พอมาชาติเนี้ยไอคือแม่ของพระเอกแล้วเว้ย แต่พระเอกก็ยังแบบรักเพื่อเผือรักไอมากกว่าเดิมด้วยไม่ใช่รักแบบแม่ลูกเหมือนรูบี้กับไอเว้ยรักแบบผู้ชายคนนึงอ่ะที่หลงรักผู้หญิงคนนึงแบบสุดหัวใจอ่ะผมพูดตามตรงนะในฐานะผู้ชายผมก็มีไอดอลที่ผมชื่นชอบประมาณ สองสาม คนนั้นยังติดตามอยู่นะความรักของผมเนี่ยมันก็อย่างที่ผมเคยกล่าวไปเป็นรักของโอตาคนหนึ่งที่บริสุทธิ์อ่ะคือกดไลค์กดคอมเมนต์อะไรที่สนับสนุนได้ก็สนับสนุนเขาหน่อยแต่ถ้าหากมีสักวันที่ไอดอลคนที่ผมชื่นชอบชื่นชมเหล่านั้นอ่ะมาเล่นหูเล่นตากับผมมาเปิดใจกับผมมารู้จักกับผมแบบเป็นการส่วนตัวเนี่ย คุณคิดว่าโอตาอย่างผมเนี่ยจะทำยังไง โอ้ ไม่ได้นะเราเป็นแค่โอตากับไอดอลเราแยกคนละฝั่งกันหรือ ผมจะทำความรู้จักกับไอดอลคนนั้นมากขึ้นในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งและสานความสัมพันธ์ของเราอ่ะให้ไปไกลมากกว่านั้น ผมบอกแล้วว่าไอดอลก็คือคนคนหนึ่งมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันเว้ยโอตะเป็นมนุษย์คนหนึ่งเหมือนกันเหมือนกันดังนั้นแล้วบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันเหมือนมีกำแพงกั้นแต่สุดท้าย ถ้าหากกำแพงตรงนั้นอ่ะหายไปอ่ะ มันก็เป็นแค่เรื่องธรรมดาของคนสองคนที่รักกันเว้ย แต่ที่ทำให้เรื่องเนี้ย มันไม่ธรรมดาเพราะว่าคำคำเดียวไอดอลครับดังนั้นแล้วผมจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมไออควาถึงจูบกับผู้หญิงที่แสดงเป็นไอแบบไม่ลังเลเลย ในช่วงเวลานั้นอ่ะผมรู้สึกเลยว่าอควาเนี่ย มันรักไอจริงๆเว้ยรักไอแบบสุดหัวใจเลยเว้ยถึงมันจะมีข้ออ้างอย่างงู้นอย่างงี้มาเชื่อมโยงว่าทำไมมันถึงทำอย่างนี้ แต่ไม่เลย ในสายตาผมเนี่ยที่มองอควาตอนนั้นอะยังไงก็คือ มึงรักไอจริงๆเว้ยอควาแล้วไอฉากเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมีข้อถกเถียงในบางกลุ่ม ใช่ ถึงจิตวิญญาณอความันจะเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่รักไอแบบสุดๆไม่ใช่ลูกของไอแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เว้ยแต่ ร่างกายของมึงอ่ะมึงเกิดมาจากตัวไอแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยในชาติเนี้ย คนบางคนที่ศีลธรรมแบบสูงส่งไม่ได้ดูแอนิเมชันเป็นแอนิเมชันร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะก็อาจคิดว่าไอ้ความสัมพันธ์อย่างเงี้ยถูกต้องและสมควรนะจริงๆเหรอที่แอนิเมชันทำฉากอย่างนี้ขึ้นมา ถึงไอ้คนนั้นอ่ะเป็นผู้หญิงอีกคนเลยแสดงเป็นไอเพื่อจูบกับอควา แต่อควาก็จูบกับไอจริงๆในความรู้สึกมันที่ไอก็คือแม่ของมันจริงๆเลยนะในชาตินี้อ่ะต้องบอกเลยว่าในฉากนี้ฉากเดียวอ่ะความรู้สึกอารมณ์ของผมเนี่ย มันมีหลากหลายรูปแบบมากที่แบบโอ้ ใจผมรู้สึกยังไงกับฉากนี้ดีวะ รู้สึกแบบฟินว้าวหรือแบบสับสนหรือแปลกประหลาดหรือยังไง ฉากเดียวโคตรหลายอารมณ์เลยและในฉากเนี้ยผมคิดว่าอาจารย์แกค่อนข้างจะเล่นกับศีลธรรมในใจของคนอะพอสมควรและก็เหมือนบิดบางสิ่งบางอย่างจากผิดเป็นถูก จากถูกเป็นผิดเล่นหลายแง่มากอะในฉากเดียวอะอ่ะผมพูดอย่างนี้แล้วกันในฐานะสื่อ ในฉากเนี้ยผมมองว่ามันเป็นฉากที่สุดยอดมากมันเล่นหลายอารมณ์สุดๆแต่ในฐานะคนคนหนึ่งที่มาดูแบบไม่รู้อะไรเลยอ่ะอาจจะคิดว่าอีหยังวะมันประหลาดเกินไปหรือเปล่าวะ คนหลายคนที่ดูจนมาถึงฉากเนี้ยคงมีความรู้สึกที่แบบว่าแตกต่างกันไม่เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผมก็ขอบอกนะว่าตัวผมเนี่ย ก็จะไม่ตัดสินใครว่าคุณคิดอย่างเงี้ยคุณคิดถูกคุณคิดอย่างเงี้ยคุณคิดผิดเว้ย สุดท้าย สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งเรื่องเนี้ย มันก็คือสื่อบันเทิงชิ้นหนึ่งที่เล่นกับจิตใจของคุณอะต่อไปครับคือการดีไซน์ตัวละครผมบอกเลยว่า เยี่ยมเลยถึงจะดูแบบว่าเหมือนไม่แตกต่างจากชาวบ้านแต่ ไม่เลยตัวละครหลายตัวมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบน่าจดจำสุดๆยิ่งตอนอควาโตรูบี้โตนี่คือแบบโอ้ ไม่มีภาพทับซ้อนจากแอนิเมชันเรื่องไหนเลยเว้ย และไอเนี่ยคือ character ที่แบบว่าโคตรสุดยอดเลยเว้ยน่าจดจำสุดๆเจิดจรัสเปี่ยมด้วยพลังมหาศาลต่อไปเป็นด้านงานภาพไม่แผ่วเลยตั้งแต่ตอนแรกจนตอนสุดท้ายของเรื่องเนี้ยผมดูแล้วเขาเต็มที่มากทั้งงาน animate ขยับตัวละคร งาน ทรี ดี ที่แบบมีมานิดนึงแต่โคตรเนียนงานแสงสีเสียงแบบโอ้ในตอนที่สิบเอ็ดของเรื่องเนี้ย มันมีฉากหนึ่งที่ไอดอลสามคนอะรูบี้คานะเมม มันเต้นบนเวทีเว้ย แล้วเขาทำการหมุนภาพให้เราเห็นตัวละครเต้นในรูปลักษณ์ต่างๆที่ไม่เหมือนกันสามคนโอตะ แสงสีเสียงที่แบบประดังเข้ามาทั่วทิศทั่วทางอ่ะ บางจังหวะอาจจะสะดุดนิดนึงแต่โดยรวมทั้งหมดนะมันเป็นฉากงานภาพที่แบบตึงใจผมที่สุดแล้วอ่ะให้ผมขอกราบหัวใจพวกทีมงาน animator นะครับว่า พวกคุณอ่ะสุดยอดมากอาจจะมีบางคนที่แบบขายวิญญาณให้ซาตานไปแล้วก็ได้ถามผมว่ามีงานเผาไหม มี <laughs> เออ ผมก็เห็นนิดนึงมันนิดนึงจริงๆอ่ะนิดนึงจนผมคิดว่าผมไม่ต้องพูดก็ได้อ่ะต่อไปคือเพลงดนตรีประกอบซาวประกอบครับว้าวบอกเลยว่าเพลงหลายเพลงติดหูมากได้เพลง เพลงชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ ที่ไอร้องอ่ะชื่ออะไรนะ เป็นเพลงที่ผมเปิดฟังซ้ำบ่อยมากเลยนะ และฟัง cover ของพวกหลายคนร้องด้วยยังไม่เบื่อเลยตอนเนี้ย <laughs> ต่อไปคือเสียงพากย์ตัวละครครับไอ้ส่วนเนี้ยผมไม่ได้พูดถึงนานแล้วตั้งแต่เฮียวกะ มาเรื่องเนี้ย ผมขอพูดหน่อยแล้วกันเพราะว่าผมรู้สึกว่าเสียงพากย์ของตัวละครคนบางคนอ่ะ มันดีสุดๆจริงๆอ่ะเขาไม่เหมือนเป็นคนที่มาพากย์เป็นตัวแอนิเมชันเว้ยเขาเหมือนเป็นคนจริงๆรวมเป็นตัวละครในแอนิเมชันเลยอ่ะแบบเขาเลยอ่ะคือตัวละครในแอนิเมชันเลยอ่ะอย่างคนพากย์ไอเงี้ย เป็นเสียงที่ผมรู้สึกว่าตึงผมมากให้มันดูเนียนกิ๊บไม่มีรอยต่อไม่มีรอยแบบรู้สึกว่า คนเนี้ยที่พากย์ไออ่ะไม่ใช่ไอเว้ยคุณคือไอแบบสุดๆเลยอ่ะ หรือไอคนที่พากย์อควาเนี่ย ตอนเสียงพูดอ่ะมันอาจจะเหมือนแบบเสียงพูดโทนเดียวคือ มืดมนหน่อยเว้ยแต่มันก็ยังมีระดับอารมณ์ของตัวละครไออควาอยู่หลายแบบตั้งแต่กลางๆค่อยๆไล่ไป ต่ำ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 บางจังหวะเสียงต่ำที่ดูแบบมีอารมณ์ที่ต่างจากเดิมไปอ่ะ เขาทำได้แบบว่าเฮ้ย ทำได้ไงวะ <laughs> ผมคิดในใจว่าเขาพากย์อย่างนี้ได้ยังไงวะ <laughs> คนอื่นก็พากย์ดีดีมากๆด้วยไม่ขี้เหร่หรอกแต่ผมรู้สึกว่า ไอกับอควาเนี่ย ผมต้องพูดถึงให้ได้ว่าเสียงพากย์เขาอ่ะมันสุดยอดแค่ไหนเว้ยมาถึงส่วนที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบในเรื่องนี้นะครับ อย่างแรกคือ มันดูเป็นแอนิเมชันโลกสวยเกินไป จริงอยู่ว่ามันอาจจะเปิดมาแบบว่าโอ้หนักสุดๆเลยไอดอลที่แบบว่าเป็นแสงของทุกคนน่ะ โดน killer ไป แต่หลังจากนั้นผมรู้สึกว่าความโลกสวยเนี่ยมันกราฟดิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ตัวพระเอกตัวละครหลายตัว มันเหมือนจะมีปมมันเหมือนจะมีอะไรฝังใจอยู่ แต่พอมาถึงช่วงเวลาที่เล่าเรื่องปัจจุบันปุ๊บไอ้ปมเหล่านั้นอ่ะมันก็ไม่ได้ดูรู้สึกว่าผ่านไปยากเย็นอะไรขนาดนั้นเลยเว้ย ผมว่าเบื้องหลังวงการบันเทิงฝั่งญี่ปุ่นอ่ะมันน่าจะ dark กว่าแอนิเมชันเนี่ยเยอะสุดๆแต่เขายังเลือกที่แบบว่าสื่อบันเทิงไงเอาแค่คนดูส่วนใหญ่ก็พอแล้วบันเทิงไม่ต้องเอา dark ขนาดนั้น แต่ส่วนตัวผมอะผมรู้สึกว่าอยากให้มัน dark กว่านี้เว้ยให้มันแบบว่า real กว่านี้เว้ย ไอตอนอควาไปช่วยผู้หญิงที่เล่นเป็นไออะไอตอนนั้นอะผมรู้สึกว่าบทมันค่อนข้างจะง่ายไปนิดนึงตอนแก้ทุกอย่าง และไอตอนนี้แหละอควาคือพระเอกมากๆแต่ผมรู้สึกว่า อาจารย์สามารถทำให้พระเอกอะดูลำบากกว่านี้ก็ได้แต่ อาจารย์ยังคงแบบว่าห่วงมั้งให้ผ่านพ้นไปได้ดีทุกตัวไม่อยากสูญเสียอะไรไม่อยากหน่วงกับอะไรอะจากแอนิเมชันที่แบบว่าเหมือนตีแผ่ด้านมืดวงการบันเทิงฝั่งญี่ปุ่นผมเลยรู้สึกว่าไอ้ช่วงเนี้ยมันดูโลกสวยเนาะ หากเปรียบกับ Attack on Titan นั่นคือเอเรนเลือกฝั่งคนเกาะที่เหลือคือแล้วแต่เวรกรรมแต่อันนี้คือเลือกในฝั่งที่ทุกคนต้องรอดต้อง save ทุกอย่างได้ ผมคิดว่าความเป็นจริงไม่ใช่อย่างนั้นอะ เหมือนแก้วอะหากตกแตกมาครั้งหนึ่งแล้วอะต่อให้คุณประกอบขึ้นมาใหม่หรือหลอมมันขึ้นมาใหม่อะมันก็ไม่ได้น้ำหนักไม่ได้ทรงไม่ได้อะไรเหมือนแก้วใบก่อนแล้วอะนั่นคือความจริงครับ และนั่นคือมนุษย์ครับ และนั่นคือความสัมพันธ์ของมนุษย์ครับมันมีพูดถึงนะแต่นิดเดียวผมอยากเห็นอะไรที่แบบว่าชัดเจนกว่านี้และอิมแพคมากกว่านี้ ในความดิ้นของขั้วตรงกันข้ามที่อความทำไว้อะ ต่อไปคือด้านอุปสรรคครับคล้ายๆแบบเมื่อกี้เลยแต่อันเนี้ยผมจะเน้นย้ำมาที่ตัวอควานะครับ ผมมองว่าอควาเนี่ยมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเทพเลย ด้วยความเทพของมันอย่างเงี้ย มันทำให้เนื้อเรื่องบางช่วง ผมไม่รู้สึกว่ามันตื่นเต้นเอาใจช่วยหรืออะไรเลยอะ ผมคิดตลอดว่า เดี๋ยวอความันก็ผ่านไปได้ มันถึงจะมีเหตุผลรองรับว่าทำไมอความันเก่งหรือเทพขนาดนี้ แต่อารมณ์ความรู้สึกของผมอะที่อยากลุ้นกับตัวละครบ้าง อยากเอาใจช่วยตัวละครแบบมากๆบ้างเนี่ย ไอ้ส่วนนั้นอะมันหายไปครับ ก็ประมาณนี้แหละ ส่วนที่ผมหักคะแนนของเรื่องนี้นะครับ ซีซั่นสองเนี่ย จากในเรื่องภาคแรกที่ผมดูเนี่ย ผมมองว่าอะไรที่ผมบ่นเนี่ย มันน่าจะดีขึ้นแน่ๆ และอะไรที่ผมรู้สึกว่ามันดีขึ้นอยู่แล้วเนี่ย มันน่าจะยิ่งดีขึ้นไปอีก มันคือลางสังหรณ์ของผมนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละ สรุปคือเป็นแอนิเมชันแนวเกิดใหม่ที่เกิดใหม่เป็นเรื่องราวของไอดอลและตีแผ่เบื้องหลังของไอดอลหรือวงการบันเทิงฝั่งญี่ปุ่น ที่มีเนื้อหาในบางช่วงบางตอน สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนบางคนที่กำลังท้อแท้กับชีวิต วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ บาย